เอาละครับ คุณผู้ชมวันนี้กลับมากันอีกแล้วใน map Anime World Tower Defense วันนี้ผมจะมาสอนลง Legendary Stage ด่าน Chaos Return กันนะครับ โดยการแค่ใช้ Dead the Kid ตัวเดียว แล้วก็ตัวที่เหลือก็พีมเดนจิไอแล้วก็ไอโนโคจิมาเพื่อให้มันรวยรวยเร็วๆขึ้น จะได้ buff damage ด้วยครับ จะได้ง่ายๆหน่อย นั่นละไปดูกันเลย อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ด่าน Chaos Return นี้ ต้องใช้ตัวละครที่มี Category Hero เท่านั้นถึงจะลง Challenger ได้ ซึ่ง Dead the Kid มันมันก็มี แล้วกับตัว Support แต่ว่าถ้าเป็นตัว Support ไม่จำเป็นต้องมีก็เอาไปเล่นได้นะครับ ซึ่งตัวที่มี Category Hero ก็ประมาณนี้เฮ้ยผม นี่ประมาณนี้เลย สามารถ เลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหน ไม่จำเป็นต้องเอา Dead the Kid ก็ได้ จะเอาคิรัวก็ได้ แล้วก็หาตัวแอร์ดีๆสักตัวหนึ่งต้นเกมไว้ แต่ Dead the Kid คือวางปุ๊บตีแอร์เลย ผมก็เลยเลือก Dead the Kid โอเค ไปต่อได้ โอเคมาแล้วก็สำหรับการเริ่มต้นวาง จะวาง Dead the Kid ตรงนี้นะ มันจะแพงหน่อยเพราะว่าผมติด trade ของ Knowledge One แต่จริงๆมัน ไม่ได้แพงขนาดนั้น โอเค เริ่มวาง Dead the Kid ตรงนี้ เพราะวงมันจะตีถึงบ้านนี่เลย ก็เริ่มวางเดนจิได้เลยครับ ปิด auto skip ด้วย เราค่อยไปเปิดหลังจากที่เลือดบ้านเราค่อนข้างพอใจแล้ว โอเคเริ่มกัน อ่าครับ แล้วก็วางเดนจิต่อเลย ก็เริ่มวางไอ buff damage เลยครับ อ่า แล้วก็อัพเดนจิเลยครับ อัพเดนจิให้ตันสามตัวแล้ว ฮ่า ก็สลับที่ผมหายไปนานนะ ก็เพราะ จริงๆเรื่องเรียนแล้วงานมันเยอะมากแล้วคือผมก็ไม่ค่อยมีเวลามาอัดคลิปอะไรเลย แล้วก็กลับบ้านมาก็เหนื่อยมากๆ ก็เลย แม้แต่คอมยังไม่ได้จับเลย ก็เลยนี้ อ่า ผมก็มาเริ่มอัพไอตอน wave สามครับ ก็อย่าลืมซื้ออาหารด้วย ผมลืมเลย อ้าว อาหารไม่ลดนี่นะทำไมน้อ ไม่เป็นไร งั้นก็อัพไตให้ตันเลย หลังจากไอตันแล้วจะเริ่มวางอายาโนะโคจิแล้วครับ อัพอายาโนะโคจิให้ตันเลยครับ เพราะมันอยู่เป็น leader มันก็เลยคาบถูกอะ ที่เอาเป็น leader เพราะมันจะอัพถูกลงด้วยแหละ ก็เริ่มวางพีม อัพให้ตันเลย จะกดอันนี้เลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมกดไปเลย โอเค ต่อมา รออัปเดตเดอะคิดให้ตันเลย รีบอัพ รีบอัพ แล้วกดเสื้อหายไปด้วย ช่องว่างๆตรงนี้จริงๆจะใส่ขี้รัวมาก็ได้ หรือตัวทำเงินมาอีกก็ได้นะ อ๋อ รอไปครับ จริงๆช่วง จริงๆตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ นอกจากอัปเดตคีให้ตันครับ โอเค ในเมื่ออัพตันแล้วปุ๊บ เลือดบ้านแต่ผมผมพอใจแล้วก็เปิด auto skip เลยครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ยืนนิ่งๆรอแล้วครับ โอเคครับ wave สิบแล้ว เรามาดูเราดูบอสกัน แต่เซตนี้มันจะไม่ได้เลือดลดเร็วเหมือนกับคีรัวนะครับ แต่ก็ค่อยๆ แต่ก็ผ่านแน่นอน อ่า เริ่มตาย ตาย ตายเลย อ่า ผ่านแล้วสำหรับด่านนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ การสอนลงวันนี้ก็ ง่ายอยู่นะ บ๊ายบาย